นี่นะคะ คาเฟ่ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้ จะที่แบบว่าสั่งอะไรมาก็
กินไม่ได้
ไม่
ไม่เคยอร่อยสักอย่าง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปคาเฟ่ย่านรามอินทรากัน ชื่อว่า Coach House Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่แบบใกล้ๆพรมนาดนะคะ อยู่รามอินทรา เก้าสิบสาม คนไทยซิว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ติ๊กต๊อก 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 ใช่เลย สีผมเรานั่นเองที่เปลี่ยนไปคือตอนนี้ความรู้สึกแบบเหมือนคนบ้าแบบว่าเดินผ่านกระจกก็ต้องส่องตลอดเพราะว่าไม่คุ้นชิน ค่ะ outfit ในวันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็เป็นกระโปรงทวีตนะคะ แล้วก็จะสะพายกระเป๋าใบนี้ไป เพราะว่าคาเฟ่เนี่ยจะเป็นโทนขาวๆ clean ๆแล้วก็เลยแต่งแบบขาวๆไป เจอกัน คน item ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่แอลกอฮอล์เมื่อก่อนเราก็จะแบบ item ที่ขาดไม่ได้ก็คือลิปสติกใช่ปะแต่ตอนนี้ก็คือ number one
ครั้งนั้นมัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาเจอผู้ร่วมทริปของเราในวันนี้แล้วก็คือ อุ๊ย พี่ญี่ปุ่นนั่นเองไปไปไป
ญี่ปุ่นเหรอซาน
พี่ญี่ปุ่นไหนรีวิวจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือสีผมนำโชคเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเขาจะนัดมาทำงานเลยค่ะ เราเล่นอุปโลกเอง
เป็นไง คาเฟ่ที่เราจะไปนะคะ อยู่ซอย
ลงท่อแล้ว
อยู่ซอยรามอินทราห้าสิบสามนะคะก็
ห้าสิบสามไม่ใช่เก้าสิบสาม โอ้ my god โอ้ my god เจ้าของร้านเจ็บหัวใจ ไปละต้องเดิน
ของปิ่นนะคะ สั่งเป็น lemon butterfly นะคะ ก็จะเป็น น่าจะเป็น มะนาวอัญชันนั่นแหละ
ดูหัวเดี๋ยว หัวแบบ
ยีด
ไอซ์ช็อกโกแลต
ไหน ของปุ่นสั่งเป็นไอซ์ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตปะ
อืม
ช็อกโกแลตเลย
ช็อกโกแลต
ใช่ช็อกโกแลต
ส่วนอันนี้ก็
อะไรเป็นอะไร
มันจะเป็นแบบอัญชันผสมมะนาว แต่ว่ามันแบบจืดๆ แต่ว่าแบบเขาอาจจะทำให้เป็นอย่างนี้ได้รสชาติอาจจะ ให้มันให้มันกินคู่กับเค้กไง
เค้ก
เพราะว่าเค้กมันอาจจะออกหวาน ก็ให้กินน้ำให้มันแบบจืดหน่อย แต่ว่าเราไม่ได้สั่งเค้กเพราะว่าไม่มีไม่มีแบบที่เราอยาก
ว่าไม่มีอัน
ไม่มีแบบว่าอันไหนที่มองไปแล้วเตะตา น่าจะกิน ไหนบรรยากาศบรรยากาศในร้านนี้เป็นยังไงคะ จะเป็นโทนแบบ ขาวขาว clean clean
ขาว clean clean ไม้ไม้
ขาวขาว ก็เป็นแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ครีมครีม ก็กลิ่นหอมอะชอบกินร้านเนี่ย หอม
กลิ่นอะไร คือคนแบบว่าไม่ได้บูมมาก เพราะมันเป็นวันอังคารแล้วก็ คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้แต่ว่า
Can you boom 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 He got the super best
คือมันก็เป็นวันอังคารด้วยใช่ปะไม่ใช่วันหยุดแล้วคนก็ไม่เยอะแต่ว่ามันก็มีคนแบบว่า
คนก็
เข้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอืม
ใช่ ก็ไม่ได้ว่างถึงขนาดที่ถ่ายแบบสบายใจได้ ต้องต้องหลบให้คนอื่น
ใช่เออเออมันก็ยังต้องหลบมุมหลบคนอยู่ โอเค เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่ได้มาให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงปุ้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 ง
ไม่ได้
ไม่มีรถแล้วจะมาคาเฟ่นี้ก็คือเดินเดินออกจากพอมนาดมานะคะ เดินออกมาแล้วก็เดินถัดไปประมาณสามซอยคาเฟ่อยู่ที่ซอยเก้าสิบสาม
เก้าสิบสามใช่
เก้าสิบสามใช่เดินถัดมาประมาณสามซอยเดินนิดเดียวแต่ว่า
ไม่ต้องรับ
คือแดดมันร้อนน่ะ
ร้อน
ถ้ามีรถก็น่าจะสะดวกกว่า
มีแต่คนขับรถมาเต็มเลยไหม
คาเฟ่เมื่อกี้เราต้องแต่งตัวโทนประมาณไหนคะสีประมาณไหนถึงจะเข้ากับร้าน
สีขาว
ใช่
สีครีม
สีขาวสีครีมสี earth tone หรือแบบเขียว
น้ำตาล น้ำตาลอย่างเงี้ย
น้ำตาลเขียวอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย จะเข้ากับร้านไปค่ะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง นางคนนี้อยากกิน ชาบูอยากกินซุกี้ตี๋น้อยมาหลายวันมากแล้วก็เล้าหรือเพื่อนมาก แต่ว่าเพื่อนก็เมิน
ก็เลย
เมินตลอด
คนนี้ไม่เมิน
เขาออกจากบ้านมาแล้วไง ถ้าไม่ออกจากบ้านก็เมินมันเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้เป็นสูตรที่เราแบบเห็นมาจากในเฟซนะ
แบนๆใช่ไหม
ก็คือเอาผงไม้ไผ่อะผสมกับชีสแล้วก็เอาไปต้ม แต่ว่าอันเนี้ยจะทำให้มันเป็น
ทำแบนๆก่อน แบนๆก่อนนะคะ มันจะอันเล็กไปไหม
ใหญ่ไปเปล่า
อ๋อใหญ่ไปด้วยซ้ำ ใส่ชีส แล้วปิดยังไงเนี่ยทีเนี้ย
ห่อเลย เอารอบๆปิดเลย
เอาเลย ไม่พ้นมือกูสินะ
เออเอามือเลย ไม่กล้าจับ
มือกูไงปิดมือกู
นี่ทุกคน อันนี้คือน้องคนนี้ น้อง น้องเหมือนไอ้เลยอ่ะ เลย
แค่นั้นแหละพอแล้ว มันกินมันน่าเกลียด ไม่ชิวหรอก
อุ้ยแสงดี เป็นยังไงบ้างอาการอาการตอนอาการ
เออ
<laughs> อาการหลังจากรับประทานอิ่มแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง
มีความสุขดีค่ะว่าเรากินเน้นอิ่มแบบพอประมาณนะบุฟเฟ่คือไม่ได้หมายความว่าต้องกินให้มันแบบว่า
โอ้
แน่น
คือ คือไม่ได้กินให้มันแน่นแต่ว่าแบบปลดกระดุมเรียบร้อยแล้วคือตอนตอนเข้าไปกินเหมือนแบบเป็นชูชกอะ
อะไรอย่างเงี้ย
คือมุบมับมุบมับมุบมับแล้วก็สั่ง
เกือบ เกือบจะไส้แตกแล้วอ่ะ
คืออาการแบบ ไส้แตกกระโปรงกระโปรงก็รูดซิปไม่ได้ถ้ารูดซิปก็คือมันไปหมดเลยแบบ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมาปิด vlog นี้กัน vlog นี้เป็น vlog ที่แบบอิ่มแล้วก็ร้อนมากร้อนจนตาพร่ากันเลยทีเดียวนี่นะมีอะไรจะมาขิงทุกคนด้วยดู น่ารักไหม ก็ถ้าน่ารักนะคะ ปิ่นเปิดร้านทำเล็บนะคะแล้วอีกหน่อยก็จะมีต่อขนตาด้วยถ้าเกิดว่าน่ารักก็มาติดตามเพจร้านแล้วก็ตามมาทำกันได้นะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ